อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม GK อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็น EP ที่ 3 ของเกมนี้นะครับ Cash อะไรเอา มันอวตารหรือเปล่าวะโอ้อ่านไม่ออกนะครับอ่ะต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะครับ หมุนกันต่อนะฮะ แม่งคลิปที่แล้ว มันไปเข้าตอนต้นคลิปมั้งบวกมา10,000นะครับ แต่ทีนี้เล่นไปเล่นมาเลย <laughs> เหลือเท่าทุนแล้วเนี่ยกำไรไม่เห็นอีกแล้วนะฮะอ่ะโอเค เดี๋ยวนี้เรามาปั้นกันใหม่ คลิปนี้เรามาปั้นกันใหม่นะครับผมไปลุยเลย อ้าวลืมอย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะฮะ ปึ๊บไปครับผม ไปรัวๆยิ่งเลขตรงนี้สูงยิ่งมีโอกาสแตกเยอะนะเพื่อนนะครับ สัก เนี่ย12 13นี่กำลังดีเลยนะ ถ้าได้13อยู่แล้วปั่นบวกขึ้นไปอีกนะครับ มันจะได้เข้าโบนัสเกมนะครับ เกมนี้ ขึ้นไปหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งลงนะเว้ย โอ้ยดอกนี้ big win นะครับเพื่อนๆ 2,500โอ้โห ได้นาฬิกานะฮะ ใช่ไหม ได้นาฬิกาจ่าย 2,500 เลยนะ5ตัว โอ้ยังสุดอะ นี่ขนาดไม่ใช่ตัวแพงนะ ถ้าเป็นไอ้เหมียวกับไอ้ลูกคอนโดนั่นล่ะ จะจ่ายเท่าไหร่ จะไม่ 5,000 เลยเหรอ เอาเฮ้ย ลงช้าจัง เฮ้ย เมื่อกี้มัน <laughs> มีลงหนึ่งด้วยนะ โอเค ขึ้นไปอีกครับผม ขึ้นไปแล้ว8 8จังหวะนี้รถ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้นาฬิกา ปึ๊บปึ๊บ จะได้บวกอีกหรือเปล่า ไอตัวแพงนี้ผมยังไม่ได้มันเลยนะ แม่งเข้าโคตรยาก อุ้ยนาฬิกาดอกนี้200โอเค บวกไปหนึ่งครับผม ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง อันนี้เป็นกุญแจนะ ทีนี้รถก็ไม่มีแล้วนะครับ ไปครับผม ภาวนาอย่าให้มันลงนะ ขึ้นไปครับ จังหวะนี้ เอาละครับผม จังหวะนี้ เริ่มมีให้เสียวแล้ว เอาขึ้นไปอีกแล้วครับผม จังหวะนี้ โอ้โห เอาดิ โอ้ยดอกนี้ big epic win ไอ้เชี่ยแตก 7,700โอ้โห สุดจัด เอาดีเพื่อนมาโบนัสเกมแล้วครับผม โบนัสเกมจังหวะนี้ขอเลือกหน่อยแล้วกันกูไม่เข้าใจว่า จะให้กูเลือกทำเพื่ออะไร นะครับ งงมากเลยโอ้ย3อีกแล้วอะอะไรวะ โคตรสับหลอกกันเพื่อนเมื่อเราไปดู2คลิปที่ผ่านมานะคือแบบได้ต่ำที่สุดเลยอะ อุ้ยดูมาจังหวะนี้ ต้องเอาแล้วเลยเพื่อนขอเต็มกราฟอะ มีให้หรือเปล่า กล้าจัดให้หรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวตัวคูณยังไม่มีเลยว่ะเพื่อน ชิบหายแล้วรอบสุดท้าย โอเค ได้ไปต่อตัวคูณอ่ะเพื่อน เอาตัวคูณเข้ามาหน่อย นะครับเนี่ยแค่นี้พอแล้วได้ตัวคูณจบนะฮะ ถ้าคูณ5กำลังดี <laughs> โอ้โหจบแล้วนะครับอ๋อผมรู้แล้ว ไอตัวที่มันให้เลือกเมื่อกี้มันมา3เหรียญใช่ไหมเริ่มต้นนะครับโอเคเข้าใจแล้ว super win นะครับแต่อีกแล้ว 4,500 นะครับ โอ้โห โอเคเกมนี้นะครับ จากที่เล่นมา3คลิปนะฮะ รวมๆแล้วได้กำไรประมาณนะ ประมาณ 14,000นะครับ นะเกมนี้ได้กำไรมาประมาณ 14,000นะฮะโอเค วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับใครที่ ชอบนะฮะอยากให้ผมเล่นรีวิวเกมไหนนะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นเกมไหนฝากติดตามด้วยแล้วกันคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ